เจ็ด วิธีลดอาการแพ้ท้อง คุณแม่มือใหม่ การแพ้ท้องเป็นอาการที่เกิดขึ้นบ่อยในช่วงตั้งครรภ์ โดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนแรก ซึ่งอาจทำให้คุณแม่รู้สึกไม่สบายท้อง การบรรเทาอาการแพ้ท้องสามารถทำได้หลายวิธี ต่อไปนี้คือ เจ็ด วิธีที่อาจช่วยลดอาการแพ้ท้อง หนึ่ง ทานอาหารที่ย่อยง่าย เลือกทานอาหารเบาๆและย่อยง่าย เช่นข้าวต้ม กล้วย หรือขนมปังแห้ง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเผ็ดหรือมัน ซึ่งอาจทำให้ท้องอึดอัดมากขึ้น สอง ทานอาหารเป็นมื้อเล็กๆ ทานอาหารมื้อเล็กๆบ่อยๆตลอดวัน แทนการทานมื้อใหญ่ๆ เพื่อไม่ให้กระเพาะอาหารว่างเกินไป ซึ่งอาจกระตุ้นอาการแพ้ท้อง สาม ดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำเพียงพอสำคัญมาก เพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ แต่ถ้ารู้สึกแพ้ท้องมากๆ อาจลองดื่มน้ำเป็นคำเล็กๆ และค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้น สี่ ใช้ขิงช่วยบรรเทาอาการ ขิงมีคุณสมบัติช่วยลดอาการคลื่นไส้และแพ้ท้อง คุณแม่สามารถทานชาขิงหรือน้ำขิง หรือแม้กระทั่งขิงในรูปแบบลูกอม ห้า หลีกเลี่ยงกลิ่นที่กระตุ้นอาการ บางครั้งกลิ่นบางอย่างอาจทำให้รู้สึกคลื่นไส้มากขึ้น เช่นกลิ่นอาหาร หรือกลิ่นสารเคมี ควรหลีกเลี่ยงกลิ่นที่อาจกระตุ้นให้แพ้ท้อง หก พักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนและการนอนหลับให้เพียงพอสามารถช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูและลดอาการแพ้ท้องได้ เจ็ด ออกกำลังกายเบาๆ การเดินเบาๆหรือทำกิจกรรมเบาๆ สามารถช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและลดอาการคลื่นไส้ได้ ทั้งนี้ หากอาการแพ้ท้องยังคงรุนแรงหรือมีผลกระทบต่อสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาวิธีการรักษาที่เหมาะสม